โอ้อีก9 ทีเหรอ
โอ้ยไปออกกำลังกาย
ประมาณ
เดี๋ยว
1 นาที2 นาทีได้มั้ง
เดี๋ยวมึงออกกำลังกายอะไรวะ
วอร์มนิ้ววอร์มนิ้ว
ซักว่าวใจเดียว
เพราะว่าเลยนะครับทางเขาไม่ธรรมดานะครับผมเขาเล่น deathmatch kill ไป40 ตัวนะครับ
เอ้า ทุกคนในนี้ไม่เคย40ตัวเหรอวะ
เคย
เคยนะพี่เคยนะเคยนะ
เราละ
ไม่กลัวได้เฉยไม่กลัวได้เฉย
ไอ้เหี้ยบัฟกันเฉยเลยนะวันนี้ไอ้เหี้ย
บัฟกันเองอีกแล้วอะ
อะไรวะน่ะ
ไม่ก็เออ
แข่ง
มา
กดแล้วกดแล้ว
Let's go ทุกคนสู้
ไป
เรา
โซ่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 
เราจะชนะงานนี้แชมป์งานนี้ไปด้วยกัน
อย่าอมเวลายิงอ่ะอย่าออกไปเยอะนะพี่โค้ชสมองไม่ให้หน่อยลูกหนึ่ง
มาเอ
เอช่วย
เอ๊ะมาละน้ำ
โอ้ยเหี้ยเล่นไวด้วย
มาละมาละ
เล่นแล้วนะ
เฮ้ยระวังมิดนะเหมือนมิดจะมีเกี่ยวอ่ะ
สวยสวย
inside inside go inside มันออรอได้เงี้ยว่าแล้วมีตัวพี่
ใช่ใช่
โอ้แรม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 ตัวท้ายแล้ว
ค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นใจเย็นค่อยๆเล่น
โอเคโอเค
บอมตกบอมตกบอมตก
ค่อยๆเล่น
โอเค
เสียงอยู่แหลมเสียงอยู่แหลม
พี่ดาวไม่ต้องล่าพี่
ไม่เอาไม่ล่ะ
แอบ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 
ระวัง heaven
เงียบนะเงียบนะให้สองคนเล่นเลย
ไหวพี่ไหว
ซ้ายมา
แหลมแหลม
ยังมันขึ้นบนขึ้นบน
อยู่ข้างบนอง
มัน smoke แล้วมันนะ
เพื่อนมัน
เสียง
อยู่ข้างบนอม สวย
สวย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 
เกมมันยิงได้แต่มันต้องเข้าไปไงโดนรัด
ระวังมิด
ไป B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 
ไป rotate ไปเพื่อน rotate ไปพี่เราหลัง
ไม่เจอเลยไม่เจอเลย
smoke แล้วสี่ตัวสี่ตัว
ห้าเลยห้าเลยห้าเลยเดี๋ยวรัดให้ได้เดี๋ยวรัดไปยิงให้
สวย
พี่ smoke ไปพี่ smoke
จะตาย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 
พี่ smoke ไปแล้วอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้ารอโซว่าก่อน
เอ้า
อุ้ย
back site
รอรอรอ
สวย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 ทุกคน
ดีมากครับ
ล่อง A นะครับ B B เสียง B
เฮ้ยเสียง A
เสียง A
ปะ A
A ก็มี A ก็มี
สาม A สาม A สาม
รอระวังระวัง
A สาม
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวช่วยไปไปเดี๋ยวไปก่อน
เจเล่นไวเจเล่นไวเจอยู่ heaven
เคลียร์พีเมนเคลียร์เลยผมชัวร์
A เข้า A เยอะมาก
เอฟ smoke ปิดให้แล้วนะเดินได้เอฟ
โอ้ยเฮ้ยเอ้ยโคตรว่ะ
มันอยู่ใน site หมดเลยอยู่ใน site ระวังนะอยู่ใน site หมดเลย reload ได้เพื่อน
มันวางมันวางมันวาง ปล่อยแล้วก็ได้ปล่อยแล้วก็ได้เรา save เราปืนกลับ
ไม่ก็เข้าไปดิ
โอ้เล่น เลยเล่นเลย
ผมต้องเล่นผมต้องให้ปืนตก
เล่นเลยเล่นเลย มันเล่นดัน
Get out of my way.
เอ
โนบีบีเมนบีเมนเคลียร์
เอเยอะเอ
เอโด
มันน่าจะล่อใจเย็นดูกล้องไว้นะ
ได้ได้ได้
เดี๋ยวโดนให้โดนให้
โดนอยู่โดนอยู่ เจมส์โดนอยู่
ได้
โยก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 
เงียบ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 
โอเคล็อกไว้ล็อกไว้น็อตล็อกไว้
พี่ระวัง
ผมปล่อยผมปล่อยผมปล่อยผมไปไม่ได้มันรู้ผมอยู่นี่
โอเค เจ็ด
มาแล้วมาแล้ว
เจ็ดรู้
มาแล้วห้าตัวเลยห้าตัว
ไปดิไปดิ
ไปเลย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 ทีหลังอยู่น็อตระวัง เจฟช่วยน็อตสวยติดแท็บตัวนึง
ให้ผมเข้าหลังให้ผมเข้าหลังให้รอ
ไม่มีไม่มี
พี่ smoke พี่ขึ้นไป heaven พี่ขึ้น heaven
มันโยก
พี่ขึ้น heaven พี่ขึ้น heaven
โยกมันโยกเกมบอกโยกเกมบอกโยก ไปเลยไปเลยไปเลย
One enemy
สวย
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 เอ้ย
สวย
ไหวเปล่าไอ้สัตว์
เฮ้ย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 
ใจเย็นใจ
เฮ้ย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 
รอซ้าย
เฮ้ย
ยอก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 
Bomb buddy out.
B B A A A โทษที
ไอ้เหี้ยสแกนผิดโทษที
ไหนทายสวยแล้วพี่ เราได้ยินเสียงแล้วใช่ไหมล่ะทางนั้นก็น่าจะชัวร์
เฮ้ยเข้าไปเข้าไปเจ
heaven
โอเคโอเค
ลง heaven
เขาไปแล้ว
เอาไปยิงด้วยกันอ่ะ
ไม่ผมโดนฝัดผม
ไหนอะ
โอ้โห heaven
อยู่ตรงนั้นแหละ
smoke smoke
เบียนตินะ
smoke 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 ซ้าย
ให้น้องเล่นให้น้องเล่น
มีไก่
ติดเปล่า
ไก่ขวามือ
ขวามือนั่นแหละ
ที่ว่ามันอยู่ข้างล่างปะวะ
smoke ไปเชื่อพี่ อยู่ในนั้นแหละ smoke ไปเชื่อพี่
โอ้โหสูตร
อยู่ซ้ายมันอยู่นอกเลยมันอยู่ข้างนอกเลยกูรู้แล้วได้ไหน
กู smoke ล่อ มาแล้ว
ยิงก่อน ว่าน
เยี่ยมหนึ่ง
ว่านโอ้โห
ยี่โอ้ปิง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  แอบดูเหรอวะไม่สู้แล้วกัน
แกนเจอสอง วิ่งติดกันวิ่งติดกันสมมติให้ผมตรงลูกหนึ่งพี่ที่ผม
ไม่ได้แล้วหมดแล้วหมดแล้วโทษที
โอเคโอเคฝากดูให้เป็นด้วยอม
มาแล้ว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 
โอเค
ผมเล่นในสายนะ มี ulti ปะ
ผมรอตัดผมรอตัดผมอยู่เลยนะ
พี่ ulti เคลียร์ได้ไหม ulti เคลียร์ ulti เคลียร์
ทิ้งเลยสัตว์ สวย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 
เข้าไปได้
มันเขาไอ้เจ๊เข้ามาแล้ว สวย
มาแล้วมาแล้ว ใน site สวย
กูเล่นโอ
กูวิ่งทำไมวะเนี่ย
เปิด ulti ด้วย
มีใครรู้ว่ากูเล่นโอดินแล้ว
ไอ้สัตว์เออ
ระวัง ulti นะมันมี ulti นะระวัง B นะ
B B
เฮ้ย B B B
Coming
ระวัง ulti ถอยถอยก่อนระวัง ulti
ผมช่วยเพื่อนพี่รักไป พี่รักไปเอง
พี่ขอหัว heaven ไว้นะหัว heaven A ไว้
ไปเบาๆนะ เฮ้ยเสียงโยกเสียงโยก
ใช่ใช่ใช่
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ไม่ผมได้อยู่
พี่สมองหน้านายไว้พี่สมองหน้านายไว้
มาไม่ต้องมาเล่นซ้ายเล่นซ้าย
เอทุกคนไปเอมันไปเอแล้ว
พี่สมองไว้อยู่
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เออไปเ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 อ
เอชัว
พี่สมองไว้อยู่
ชัวร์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  กระโดดมันเดินเร็วมากมันเดินแรงมาก
มาแล้ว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 
จานตีมันจานตีมันจานตี
อาติเฮเว่นแน่เลยทุกทรง
ช่วยพี่ดี
ได้พี่แป๊บนะแป๊บนะอีกกล่อง
ตาย
สวย
สวย
โอ้เก็บสี่ไอ้เหี้ย
เก็บเอ็ดอีกแล้ว
โอดินกระบอกเดียวคุ้มเลยตัด คุ้มเลย
timing โคตรดีไอ้เหี้ย
กูขอแล้วกัน
คุ้มเลยตัดกระบอกเดียว
อืม
มันรู้ว่าเราโยกมา
มัน
สแกนไปไม่เจอเลย
smoke B ปะ
B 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 coming
ว่าไม่บอกว่าต้องแจ้งนะ
coming
เฮ้ย ผมรัดยาวนะพี่
cancel
โอเค จะมา B จะมา B
ตั้งฐานเลย
ระวังนะระวังระวังถ้าเกิดมันเคลียร์นายได้มันขึ้นมานะ
มีคน
สวยเอฟ
เดี๋ยวมันต้องถอยเดี๋ยวมันต้องถอย
สองตัว
เดี๋ยวมันต้องถอยเดี๋ยวมันต้องถอยเดี๋ยวมันต้องถอย
ไอ้เหี้ย
mid mid mid
โอดินเหรอ
mid แตก มันเข้า B แล้ว
มันจะเข้า B
มาแล้วมาแล้วเข้า B เข้า B
เข้ามา
ช่วย
รับ
มันต้อง
แต่มันติดขึ้นไป heaven อ่ะมันติดขึ้นไป heaven มันต้องอยู่ mid ดิ
อยู่ mid ไม่จะไป A เอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
สวย
สวย
เฮ้ยวันเก็บสี่ว่ะ
เฮ้ยสุดยอดว่ะว่าน
เทป่ะพี่เทป่ะเทป่ะ
เท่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  นี่เสียงหนึ่ง
B main เคลียร์ B main
สองเจอสองเจอสอง
เอออะไรของกูน่ะ ping ขึ้นบ่อยจัด
อย่าโยกอย่าโยกอย่าโยก อยู่ไว้ก่อนอยู่ mid กู B ก่อนอยู่ B ก่อน
อยู่ A อยู่ A
B main ดูว่าอยู่นะ
เอฟปล่อยบุญยาวผมบุญยาว
A เสียงเดินกลับตรง
ได้พี่
มันโยกวะ
ยังผมได้ยินเสียงมันเดินกลับแต่น่าจะเดินกลับไปแล้วรอ
เดี๋ยวพี่อยู่ mid ก็ได้
วันไม่ต้องออกนะ
มี
โอ้ยเจ็ดมันแอบอยู่ตรงนี้ไอ้สัตว์เอ้ย
โอ้ยมัน
ยิงไปเจ็ด
อะไร
เจ็ด76นะผมน่าจะไปฮิวแล้วแหละ
ได้ปะ
เพราะเจ็ดอยู่ตัวเดียวนะเจ็ดมันแฝงเฉย
เสียง heaven เอ้ยเสียง mid เสียง mid
เล่นช้าจัดอ่ะ
เสียง mid ล่าสุด
mid นั่นแหละ
กูจะท
เฮ้ยเขา
mid
น้อยถอยมาน้อยถอยมา เอฟถอยมา
เอฟมาเลยสวยเอฟ
สวยสวยสวยพี่กำลังขึ้นไปพี่กำลังขึ้นไปน็อตเดน สวยเบรกไว้สวย
สวยพี่
สวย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 
โอ้ยไอ้เหี้ยอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
สวย
สวย
ออฟออฟ
เฮ้ยโจ๊กยกเอเหมือนเดิมไหมเฮ้ยหลังมา
อย่ายืนบล็อกอย่ายืนบล็อก
ตามเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ
มันมีคนตามอ่ะ
เจ็บเจ็บ ออฟเลยเหรอ
อย่ายืนบล็อก
ชุบไม่ได้ครับชุบไม่ได้
อย่าชุบอย่าชุบอย่าชุบ
148 148
มาหลังมา
30 seconds left.
โอ้ยสองตัว
ผมเปิดกล้อง มันน่าจะยิงกล้องก่อนให้เดานะ
ไม่หรอกผมอยากทำให้เขาจับตามองไว้โดยการเล่นโอดิน
ไอสัตว์นี่อยากดังไอ้เหี้ย
พี่อย่าหวังมากพี่ใจเย็น
เงียบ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 เอเอเอ
เอชัวร์พี่ B main ไม่มีเลย
โอเคโอเค
เอไวเอไวเอไวเฮ้ยผมโดนแฟดเหรอเฮ้ยเอ้ยผมโดนตลอดเลยว่ะ
มันขึ้น heaven หมดเลยขึ้น heaven หมดเลย
เอฟลองนะเอฟจะตายว่ะ
แล้วไปเอ๊ะอ้าวเชียอะไรเนี่ย
ลูกสองลูกสอง
สวย สวย ตัวเดียวตัวเดียวเฮ้ยพี่
เอาแม่
พี่ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เหลือเสียจัดเลย
ไปไปไป
สลิงสลิง
สลิงระเบิด
ไม่ต้องขึ้นแรงมาหมดเข้าซ้ายพี่
เข้าซ้ายเข้าซ้ายเข้าซ้าย
ตาม
ลงในซ้ายลงในซ้าย
ซ้าย
ไอ้
โอ้โหมาแล้วไหน
เฮ้ย
เฮ้ยมัน slow mid
เงียบ
mid mid mid
mid มาแน่ mid มาแน่
mid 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 smoke mid ผมไปอยู่
พี่ smoke เองพี่ smoke เอง
ผมไปอยู่ heaven B
ช่วยหน่อยว่าดู
ได้ได้ได้
mid เยอะ mid เยอะ
smoke ตัวเดียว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 เห็นแค่ตัวเดียวหน้า B main อ่ะ
น่าจะรัดน่าจะรัดน่าจะรัด
W A ฮะ
วางการวางการมันอยู่ mid อยู่ mid
อยู่นี่
สวยสวยสวยพี่ smoke อีกทีให้มันช้าให้มันช้าสวยสวยสวย
โอ้ยเหี้ยช่วยไปค้นช่วยไปค้น
ผม
มันขึ้นไปแล้ว
ผมไม่ใช่โค้ชผมไม่ใช่โค้ชผม
มันขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
อยู่ขวาอยู่ขวาไปเล่นออฟระวัง สวย
สวยสวยสวยอยู่ ramp อยู่ ramp ล่าสุดอยู่ ramp
เก็บได้
โอ้ยโอ้ช่วยกูหน่อย
พี่น็อต
ไอ้เหี้ยงงเลยสัตว์
ร้านเราแล้ว
ไม่รู้
mid ไหม
เงียบบีเงียบ
mid ไหม
น่าจะ
มันจะมัน smoke มัน smoke
มาดูเถอะ
มันจะ fake มันจะ fake มันจะ fake ดู mid ดู main ดู main B ดู main B เหมือนมันจะ fake มี A A มีประเด็น A มีประเด็น
ผมไปช่วย
มันจะสแปมมามันสแปมมาระวัง heaven นะระวัง heaven นะ
โอมรอเลย เสียงใกล้มาก
มันน่าจะเดินน่าจะเดิน
เอ้ยมาตั้งไก่นี่ อมพีไปยิงไก่ได้ปะ
เดี๋ยว
อย่าเพิ่งไม่ต้องมายิงต้องมายิงมันต้องมายิงปล่อยมันปล่อยไก่ไป
มัน
มันมา A มา A
A A
มัน slow A
โอเค
ยัดแล้วยัดในซ้ายไม่โดนใครเลยใช่ปะ
โดนพี่
ได้ช่วยโอ้ไม่ทันไม่กดเอาแม่งเลย
ไปรับไปรับ
สวย
อยู่จอเล่นนอกจอเล่นนอกเล่นนอกเล่นนอกเชื่อผมดีมันรอกด ulti มันรอกด ulti
อ๋อเยี่ยมอยู่
มันอยู่ mid มันอยู่ mid มันอยู่ mid กู้ได้กู้ได้ไม่ได้กู้ได้ดีกว่ามัน
ไม่ได้วะมันไป
ระเบิด
น่าจะไปบีเอาดูไปดอกวะ
ระเบิด
เอฟนี่
ดอกพี่
เอฟนี่เอฟเรามานั่ง
โอเค
จี
อุ้ยอย่ายิงไอ้ว่าน
รอได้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 รอโอเคเจมไม่อยากรอเจมอยากดังไอ้สัตว์
อยู่นี่มันอยู่นี่ตัวท้าย3 วิ3 วิเอาหน่อย3 วิเล่นเลย3 วิ3 วิ3 วิเออชนะ
เอาปะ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 
เอาอะไรรัดเรา
อ๋อเหรอ
เอาแล้ว
เอาปะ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 
ไอ้เชี่ยนะอยู่ตรงนั้นอ่ะระวังสตาร์ทมานะนั่นไง
แกน heaven
วางวอ
heaven มี
เฮ้ย
heaven มี3โฟ3เลย
ยิงแถบไม่คุ้มว่ะยิงแถบไม่คุ้มผมว่าแค่นี้
ระวัง heaven
มันจะมาฆ่ากูอ่ะมันจะมาฆ่ากู
smoke heaven smoke heaven
โอ้ยโอ้โห
fake เสียงรอได้
มันวางน็อตไปแล้วผมไปแล้ว
แต่ว่าผมอยากเขาพาเข้าไหนเข้า mid ได้นะ
A เข้า A เข้า A
A ได้ A ได้ A ก็เข้าเลย
ระวังนะพี่น็อต heaven เยอะ
พี่น็อต
heaven เยอะมาก
เฮ้ยมัน rotate ไปแล้ว
heaven heaven A มี
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ห้องสลิงเยอะ
สวยผมเจ็บมากผมเจ็บมากผม low นะพี่ผม
สวยสวย
One enemy remaining.
โอ้ย
ไอ้เหี้ยเหี้ยเข้าหัวกูสัตว์เหี้ยเอ้ย
เต็มหัวไม่โดน
ไอ้เหี้ย
แม่ง
เต็มหัวกูเลยตัด130ไอ้เหี้ย
ผมสแกนได้ผมสแกนนะรอก่อนรอสแกนเยี่ยมก่อนเยี่ยมก่อน
ได้
เงิน
ไป
ไม่ทันแล้วไปเลยต้องยัดแล้ว
เฮเว่นแล้วสแกนเจอสองเจอสอง
อะไรวะน่ะไปเลยพี่โคผม cover พี่อยู่
โอ้ขวามืออม
เอ้ย
สวย
โอ้มา
โทษพี่โทษ
I don't know เฮ้ยผมว่าไอ้นี่น่าดิ
สวย
พุ่งไปแล้วครับ
เข้าแล้วครับ
ทางด้านขวาเพียบครับแล้วสเปรย์มาครับผมเฟนซี่ฮะยังเก็บใครไปไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้เริ่มเจ็บครับอยู่ตรงข้างบนครับแบบนี้ไม่ดีแล้วแต่มองอะไรไม่เห็นเลย หันมาแล้วช็อคโบไปไม่โดนครับวิ่งไล่มาจังหวะนี้ผมทางซ้ายมี 2 ตัวครับทางขวาก็มีเพียบครับมีบักกี้อีกครับผมพยายามที่จะสเปรย์แล้วแต่ว่ามันไม่พอครับโอเหลือแค่คนเดียวเลยแบบนี้ยาโกจา หันมาแต่ว่าก็ไม่ไหวเป็นเจมส์สลีฟครับที่เก็บไป 3ศพในเกมนี้แฮตทริกครับ
มึงไปดูเลย
เอาอีกรอบนึง
เห็นเห็นอยู่
เฮ้ยไม่ต้องไปปืนไม่ต้องไปปืนคนนึงกลับมาเล่น Spectre หน่อยใครเล่น Spectre แทนผมหน่อย
สปีก
มาพี่
ผมจะเล่นโอดินผมจะเล่นโอดิน
ครับครับได้ครับผม
แล้วก็เล่นเหมือนเดิมเลย
เอางี้พี่ยังไม่ต้องสแกนเดี๋ยวผมติดกล้องนี่ใช่ป่ะแล้ว
พี่จะยิงสแกนเข้าไปใน heaven เข้าใจใช่ป่ะ
อ๋อโอเคโอเค get ละ get ละ อัน get เดี๋ยว
ผมพุ่งไป heaven นะพี่
เดี๋ยวเผื่อมัน stun มาระวัง stun
งั้นรอ
สแกนไม่เข้า heaven เฮ้ยเข้าอยู่
heaven ละเหี้ยเข้าใจเลย
ไปเลยไปเลย
เดินเลยผมเล่น heaven นะ
เก็บว่า
โอ้ย heaven มีโอ้ยสัตว์เลย
ได้ละได้ละได้ละ
ระวังข้างล่างมันลงมาแล้ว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 
สวย
สวย สวยเออ
ไอ้ไรจะจัด
เหี้ยอะไรวะเนี่ยพี่โค้ดไม่ออกแสงเลยว่ะวันนี้รอบนี้
ใจหรือเปล่าครับต้องใจหน่อยครับผมจังหวะนี้สะบัดมาได้หัวไปหนึ่งครับสวยงามครับผมแต่ว่าฟิวคุงยังคงไม่หยุดครับเดินมาแล้วมันไม่มีใครที่คว้ามาครับ timing มันไม่ดีจริงๆ BabyCarrot ครับผมได้ความได้เปรียบไปในตอนนี้ผมสเปรย์เข้าไปหนึ่งทีครับแล้วเรียบร้อยครับผมเป็นเกมของ BabyCarrot ครับ
และเป็น BabyCarrot ที่ได้รับชัยชนะไปในรอบนี้ครับต้องออกไปเกม
I can do better than you.